เหล่าไปเรื่อยเรียบร้อยครับนิกมาครับเข้าสู่รอบชิงครับชนะไป 2-1 ครับ แบงโฮนี่เหยียบพื้นรัวๆแล้วตีนแตกหมดแล้วกระโดดไม่ได้ครับคนดูเอ้ย ไม่อยู่ 5 วันนะครับโอ้โห แม่มีแต่แมตช์มันๆก็เสียใจจริงๆครับยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะฮะโอเคขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับเจอกันทุกคนนะขอบคุณมากครับขอบคุณการสนับสนุนด้วยฮะขออนุญาตไปเตรียมตัวเก็บกระเป๋าเพิ่มเติมแล้วก็ บินตรงสู่ญี่ปุ่นฮะแล้วก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวจะเก็บ vlog เก็บบรรยากาศมาฝากครับนะฮะแล้วก็เจอกันอีกทีวันที่ 30 นะครับแต่ถ้าวันที่ 29 กลับมาแล้วยังมีแข่งอยู่ก็อาจจะพากให้แบบ real quick นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไว้เจอกันครับผม see you see you guys see you สวัสดีคนดู ง่วงนอนมากเลยยังไม่ได้ถ่ายเปิดอะไรเลยฮะจริงๆจะเปิดตั้งแต่อยู่บ้านแล้วแต่ว่าของมันวุ่นวายมากเลยฮะ ก็เลยต้องมาเปิดที่นี่ก็โอเคครับนะฮะอยู่ตอนนี้ที่สุวรรณภูมินะครับไป เขาเรียกว่าอะไรงาน Tokyo Game Show 2024นะอันนี้แบบบ้านๆเลยนะก็ไปเรื่อยๆครับบินน่าจะประมาณตอน8โมงนะฮะพอดูแล้วก็ถึงเนี่ยน่าจะประมาณช่วงบ่ายๆนะ6ชั่วโมงแต่เขาบอกว่าเย็นๆนะเหมือนเราแบบคือมันสวนทางไงเหมือนบินย้อนเวลาอะไรเงี้ยนะก็ประมาณนั้นถึงตอนเย็นแล้วก็เข้าที่พักแล้วก็เรียกได้ว่ากินข้าวอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผมนะก็จะเป็นวันพักผ่อนนะแต่ส่วนวันงานจริงๆอ่ะจะเริ่มวันที่เท่าไหร่วะ24 25เอ๊ะกูลืมละยังไงดีนะฮะเอาบ้านๆไว้แล้วกันนะครับจริงๆผมมา25อ่ะงานเริ่ม26อะไรเงี้ยนะครับคุยกันแบบสไตล์ชิวๆไป vlog ผมคือผมไม่เคยทำ vlog ไงแล้วผมก็จะพูดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะฮะก็คือหลักๆคือผมเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณสักวันที่25ใช่ไหมเข้าที่พักแล้วก็เป็นช่วงประมาณวันที่26เนี่ยทำงานวันที่27ทำงานนะประมาณนี้แล้วก็28 29นี่คือจะปล่อยเซอร์ก็คือจะเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวแล้วคือผมเนี่ยบินกลับ27ก็ได้แต่มันฉุกละหุกเกินไปแล้วผมก็ไม่ชัวร์ว่าผมจะจบงาน27ทันหรือเปล่าผมก็เลยแบบอ่ะโอเคขออยู่ต่อแล้วกันในไหนเขา offer ค่าตั๋วไปแล้วแต่ความซวยของเราเนี่ยนะฮะลูกทุ่งมากก็คือผมเนี่ยต้องจองตั๋วเองนะครับผมนะฮะซึ่งเขา offer สิ้นสุดคือวันที่27ก็คือจองตั๋วเองเพื่อที่จะอยู่ต่อเพื่อทำคอนเทนต์ต่อ แน่นอนครับมาบูธเนี่ยบูธ POE นะฮะ POE 2 Path of Exile 2ครับนั่นเองแล้วก็อาจจะไปทางด้านฝั่งบูธอื่นๆด้วยแต่เน้น Path of Exile ก่อนแน่นอนครับผมแล้วก็จะมีเกมอยู่ในเครือของเขาในบูธของเขาครับมาอัปเดตให้ละกันนะครับประมาณนี้ละกันฮะที่เปิดมาในหน้าตรงนี้คือผมขึ้นเครื่องประมาณ8โมงนะฮะ5นาทีไอเราก็พูดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยชมตัวเองเฉยเลยนะฮะ มันเหมือนจะเป็นคนนั่งคุยกันเหมือนเป็นสตรีมมิ่งอะไรสักอย่างไม่ใช่ vlog แล้วตอนนี้ผมก็ได้ที่พักแล้วอยู่ที่ 2 วันต่อสุดท้ายก็คืออุเอโนะน่าจะห่างจากงานประมาณ 50 นาทีเลย แต่ก็แน่นอนครับ facility หรือว่ารถไฟเนาะญี่ปุ่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับขอแค่กะเวลาให้ดีพอนะครับผมเวลาเขาต้องตรงด้วยรถไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ดินชินคันเซ็นอะไรก็แล้วแต่หรือว่ารถไฟฟ้าต่างจังหวัดนะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเครื่องก่อนนะครับเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยครับอาจจะถ่ายในบางส่วนนะเพราะว่าตรงตรวจคนเข้าเมืองเลยเขาถ่ายไม่ได้นะครับผมอาจจะไปเจอกันที่ญี่ปุ่นเลยไปเจอกัน เอาละฮะ คือตอนนี้ รอแบบรอนานมาก เพราะว่า มันต้อง รอขึ้นเครื่อง แล้วตอนนี้คือกินข้าวไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยเพราะว่าหิวข้าวมากเลย และอย่างหนึ่งคือผมอ่ะอาจจะ หลับยาวเลยนะฮะ แล้วพอขึ้นเครื่องไปมันก็ต้องปลุกเรามากินข้าวอีกมื้อหนึ่งนะฮะสำหรับทางด้านตัวของฝั่งตอนที่บินไปญี่ปุ่นนะครับผม ก็แน่นอนเนี่ยดู เห็นไหม F6 ตัวนี้ตัวผมที่จะขึ้นไปนะก็คือบินไปลงนาริตะ เครื่องออก8โมง5นาทีแต่ผมมาถึงสนามบินน่ะ ด้วยความว่าไม่อยากจะงีบที่บอกไว้ไง ก็คือมาถึงประมาณตอนสัก ตี 4กว่าๆประมาณตี 4:20หรือ30นี่แหละ แล้วก็นั่งรอจนแบบมีเหตุการณ์พิเศษอย่างหนึ่งคือ มันซวยอีกแล้วก็คือผมน่ะก็นั่งรอไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยไอ้เคาน์เตอร์เช็คอินมันไม่เปิดสักที ซึ่งไอ้ช่องอื่นมันกระพริบหมดแล้วใน8โมง5นาที แต่ว่าของสายการบินอื่นมันเช็คอินเช็คอินเช็คอินหมด แต่ไอ้ช่องนี้มันโบอยู่ จนรุ่นน้องที่มาด้วยกันอ่ะเขาสงสัยว่า เอ้ยทำไมมัน แปลกๆอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ มีแบบพิรุธอะไรเงี้ย เออ ก็เลยโชคดีไปก็เลยเดินไปเช็ค และไอ้สายการบินที่เปิดช่องเช็คไว้เขาก็บอกว่าสามารถเข้าไปเช็คอินได้เลย แล้วก็เอากระเป๋าขึ้นได้เลย ก็เลยบอก เอ้า ทำไมไอ้ช่อง นั้นมันโบไว้อะมันโบไว้อะคือแบบเกือบตกเครื่องแล้วอะ ชีวิตแม่งคือมั่วซั่วจัดคือมันไม่ตกหรอก เพราะว่าเราก็พยายามดูตลอดว่าเมื่อไหร่มันจะเปิดให้เช็คอินว่าในเมื่อที่อื่นอ่ะเขาช่องเช็คอินมันติ๊กติ๊กติ๊กหมดแล้ว แต่ว่ามีไอ้สายการบินเนี่ยไอ้ Japan Airlines เนี่ยมันโบอยู่แล้วมันก็กระพริบไม่หยุดอะไรเงี้ย นี่แหละคือเราต้องละเอียดเป็นบทเรียนอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าถ้าผมมาคนเดียวผมอาจจะตกเครื่องนะผมก็นั่งรอไปเรื่อยๆ แต่ว่าคือรุ่นน้องที่มาด้วย ทีมที่มาด้วยเนี่ยเขาเช็คละเอียดก็เลยโชคดีไป โอเค เอาเป็นว่าบ่นแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งเพราะว่าน่าจะถ่ายอะไรไม่ได้บนเครื่องอะไรเงี้ย อาจจะถ่ายบนเครื่องคร่าวๆมีอาหารอะไรเนาะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับเดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วครับ น่าตรงเวลาเหมือนกันประมาณสัก เกือบ8โมงนะ ออกประมาณ8โมง5นาทีก็ค่อนข้างว่าตรงนะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ น่าจะประมาณนี้อีก5นาทีเครื่องออกซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มี entertainment อะไรดูระหว่างทางครับอาจจะต้องดูบนเครื่องเอาครับตรงหน้าจอบนเครื่องตัวนี้ตอนนี้ก็อาจจะแพนกล้องไปที่ไหนไม่ได้นะเพราะว่าเกรงใจครับแล้วก็ขี้เกียจเซ็นเซอร์ในกล้องด้วย ก็นั่งเครื่องไปถึงประมาณ6ชั่วโมงครับแต่ว่า ด้วย map ของโลกเนี่ยมันจะย้อนนิดนึงนะมันก็จะทำให้เราไปถึงทางด้านฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนไปถึงย้อนสู่อดีตเนี่ยไปประมาณถึงประมาณช่วงเย็นๆนะประมาณซึ่งแน่นอนเราออก8 โมงเช้าตามปกติเราจะไปเจอแบบตอนบ่าย 2ใช่ไหมแต่มันจะบวกไปอีก3ชั่วโมงไง โอเคครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ญี่ปุ่นครับ ใกล้จะลงเครื่องแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ถึงแล้วโคตรเมื่อย ก็คือไม่ได้นอน24ชั่วโมงครับแต่ว่าหนังมันสนุกเว้ยไอ้เหี้ยคือหนังเก่านะแต่ว่าหนังมันสนุกครับผม ว่าไงครับ
นี่แอบให้ดูก่อน เดี๋ยวจะไป
อันนี้บูธเหรอครับ
ใช่ที่ Thailand Game Show
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ทีมงานเปิดบูธคร่าวๆให้ดูนะครับแต่ว่าหันกล้องไปไม่ได้เดี๋ยว spoil <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูใน vlog เอาแล้วกันนะครับดูตรงนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะสนามบินนี้ถามว่าถ้าใครเคยแบบไปสุวรรณภูมิหรือว่าดอนเมืองแล้วก็รออะไรช้าๆกว่าจะได้ขึ้นเครื่องกว่าจะลงเครื่องกว่าจะจอดเครื่องบินได้คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในสนามบินที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นฮับที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในโซนนี้นะครับก็นาริตะครับของญี่ปุ่นนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตไป ตรวจคนเข้าเมืองก่อนผ่านหรือเปล่าวะเนี่ยหน้าตาแม่งไม่น่าไว้ใจเลยหน้าตาเนี่ยเป็นแบบวัยรุ่น Southeast Asia เกินไปนะฮะผมเผ้าไม่ได้ปัดนะฮะแล้วก็หนวดไม่ได้โกนเดี๋ยวว่ากันต่อครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนเดี๋ยวผ่าน gate แล้วเขาไม่ให้ถ่าย ก็ตอนนี้ก็ผ่านตม.มาแล้วตรวจคนเข้าเมืองนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอ เชิญก่อนเลยครับ ตอนนี้รถก็มารับพอดีฮะฉุกละหุกนิดนึงครับอาจจะข้ามช็อตไปหน่อยฮะเพราะว่าฝนตกหนักมากครับ แล้วก็อากาศเนี่ย ค่อนข้างเย็นนะตอนนี้ นะครับ พี่คนขับรถเขามารับละ โอเค ครับ ในสุดเราก็ มาถึงนะ ไม่รู้เพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับอาจจะไม่เป็นไรเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวก็มั่วๆส่งมาแล้วกันโอเคเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่โรงแรมแล้วกันครับ มืดมิดหมดฮะ เห็นผมในกล้องหรือเปล่าไม่รู้ หน้าดำไปหมดแล้วเอาแต่เสียงไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เดินทางไปโรงแรมครับอยู่ห่างจากที่พักก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เหมือนบ้านเราอะ เหมือนจากแบบพวกเลียบด่วนลาดพร้าวอะไรเงี้ยจากที่ไหนนั่งรถครึ่งชั่วโมงเข้าสุวรรณภูมิ คล้ายๆกันครับ มาแบบมืดมากคนดูก็ถ่ายอะไรวะ ดูทางก่อนแล้วพี่เขาก็ขับรถไปครับชิว ถึงโรงแรมแล้วคนดู เหนื่อยมากเหนื่อยมากๆคือเมื่อกี้อัดไว้ในรถใช่ไหมคือมันมืดมากเขาติดฟิล์มดำไงก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างทางอะไรทั้งสิ้นครับแต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรครับก็คือเป็นในเมืองอะไรเงี้ยแหละเรื่อยๆไปก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับผมแต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกครั้งที่มานะก็คือถนนหนทางครับเรียบเชียบนะครับแต่ว่าก็เสียคือไฟแดงเยอะมากแล้วเขาก็เคารพกฎจราจรแบบเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ขี่ไปหยุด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 กว่าจะถึงโรงแรมก็ชั่วโมงกว่าครับผมจากเดิม30นาทีฮะแต่ตามดู Google Map แล้วก็คือประมาณชั่วโมงจริงๆฮะก็นั่นแหละดูตาเนี่ยผมจะหลับแล้วเนี่ยคือเพลียมากเลยคือไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่พากย์เสร็จไงมันก็เลยอารมณ์ประมาณนี้ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วคือโรงแรมก็คร่าวๆเนาะเป็นโรงแรมที่เขาชอบ เรียกได้ว่ามากันนะฮะหมายถึงแบบมาในเรื่องของฝั่ง business อะไรเงี้ยที่ฝั่งเขาเล่ามานะก็คือชื่อโรงแรมอะไรวะเนี่ย Dormy Inn นะตัวนี้ Dormy Inn นะประมาณนั้นแล้วก็วิวไม่น่าจะมีอะไรมั้งผมว่า แล้วก็จอง2เตียงด้วยเหมือนมีจุดประสงค์อะไรสักอย่างหรือเปล่านะเนี่ยดู วิวก็ประมาณนี้ วิวประมาณนี้ เมื่อกี้ผมถ่าย Dormy Inn ป่าวะ ถูกไหมเนี่ย Dormy Inn แล้วก็ตัวสภาพของห้องก็ประมาณนี้ครับ ให้ดูคร่าวๆนี่กระเป๋าผม อยู่คนเดียวแต่2เตียง ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งละของเวลาญี่ปุ่นห่างจากไทยประมาณ3ชั่วโมงนะ ขอเล่าย้อนหนึ่งตีความก็คือเหมือนผมเดินทาง ย้อนเวลามาหรือว่ามาสู่เวลาล่วงหน้าหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจแล้วแต่คนจะตีความแล้วกันเพราะว่าเขานำเราอยู่3ชั่วโมงใช่ไหมประมาณนี้เวลาเราบินมาเราก็จะแบบเวลามันบวกเข้ามาอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยจะทำให้แบบเหมือนเวลาบินเนี่ย6ชั่วโมงจริงแต่ความรู้สึกของเราคือเอ้ยนี่มันคือ9ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วจากไทยอะไรเงี้ยประมาณนั้นไงนั่นแหละแล้วก็ห้องน้ำก็น่าจะเล็กๆครับ ไม่น่ามีอะไรห้องน้ำปึ๊บ ตัวนี้แบบมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นแล้วอันนี้ถือว่าใหญ่นะ สำหรับญี่ปุ่นนี่ถือว่าใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่มากๆแล้วก็ มี อ่างล้างจาน นะครับผมแล้วก็ ตู้เสื้อผ้าตู้เซฟปกติ facility ต่างๆครบหมดนะ ประมาณนี้ผมอยู่ชั้น4นะครับตอนนี้นะ ห้อง 418 นะครับ อย่ามาหาข้อกันนะ <laughs> เวลาคลิปออกไปนี่น่าจะจบแล้วตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีตู้เย็นตู้เย็นไม่รู้ว่ามี snack bar หรือเปล่า เหมือนไม่มีนะคนดู มีน้ำเปล่าให้แค่ขวดเดียวแล้วก็อะไรวะเนี่ย Japanese white peach jelly อ๋อ มีเจลลี่ให้กิน แต่อยาเลยครับผม แพงนะ แต่ลองกินได้นะครับผม นะ แล้วก็ทีวี Wi-Fi ก็มีนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้แกะของเลย แล้วก็นัดทีมงานไว้ทุ่มครึ่งนะ จะออกไปหาอะไรกินนะครับ แต่โรงแรมนี้ดีอยู่นะอย่างนะ ผมไม่เคยเห็นโรงแรมไหนมาก่อนนะครับ อาจจะมีแหละนะครับ แต่ผมไม่เคยจองอะไรประมาณนี้มาในโตเกียวนะ ก็ ดูจากตรงนี้ก็คือมีซาวน่าสปาใช่ไหม แล้วก็มีเนี่ยเวลาแบ่งผู้ชายผู้หญิงนะครับผมแล้วก็มีเนี่ยตัวนี้ที่เห็นคือยากิโซบะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้องนะยากิโซบะแล้วก็ breakfast ตัวนี้6โมงถึง9โมง6โมงครึ่งถึง9โมงยากิโซบะฟรีมั้งเนี่ย3ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะฮะ เมื่อกี้กล้องไม่ตรงหรือเปล่าผมลืมแตะหน้าจอยังไงก็ขออภัยครับ เป็น วอกแวกมือใหม่นะฮะประมาณนี้นอนคนเดียว ไม่รู้ว่าสยองขวัญหรือเปล่านะฮะ อาจจะมีเรื่องเล่าให้สืบสานกันนะ แล้วก็ก่อนที่จะตัดตัวนี้ไปก่อนออกไปกินข้าวไหมเดี๋ยวผมคุยให้ฟังแล้วกันเรื่องของการเข้าตม.ตอนนี้คือถือว่าสะดวกนะสำหรับทางด้านฝั่งตัว Visit Japan ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวของไอการกรอกเอกสารออนไลน์เงี้ยก็คือกรอกเสร็จปุ๊บยื่น QR code ผ่านเลยจบแค่นั้นพอ แต่ก่อนนี่คือต้องมานั่งแบบบางทีคนไม่ ถนัดภาษาบางอย่างอะไรเงี้ย มันมี ต้องมานั่งเขียนกรอกเอกสารต่างๆนานาต้องมานั่งลอกกันเสียเวลาเนี่ยอันนี้คือแบบกรอกมาตั้งแต่ออนไลน์คือยื่นแบบเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเลยผ่านเรียบร้อยฉลุยนะครับหรือบางคนงอกๆแงกๆทรงไม่ดีเนี่ยก็เตรียมแผนไว้ก็คือมีพวกเอกสารโรงแรมตั๋วเครื่องบินไปกลับอะไรเงี้ยเตรียมเผื่อๆไว้เผื่อว่าเขาถามอะไรเงี้ยซึ่งปกติก็ไม่ถามหรอกเพราะคนมันเยอะเยอะมากๆแล้วก็ญี่ปุ่นก็ชิลๆแล้วคนมาเที่ยวมากินมาเที่ยวกันนะครับก็ตอนไลน์เข้าคิวนี่ รอประมาณถือว่าคนเป็นเยอะมากนะไลน์คิวนี่คือแบบทับซ้อนกันแบบตอนผ่านตม.ผ่านประมาณแบบคือนึกภาพออกว่ามีอยู่ประมาณ 10-20 เคาน์เตอร์แต่ว่าไอคิวที่เป็นงูเกมงูวนไปวนมามีอยู่ประมาณแบบสัก10ทบละ10 ทบผมไม่รู้ว่าถ้ายอดคนนับจริงๆน่าจะเป็นร้อยเกินร้อย 200-300 คนด้วยอะไรเงี้ยรอประมาณสัก20 นาทีมั้งนะฮะก็จะได้ในเรื่องของการผ่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วประมาณนี้นะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็มีอีก step 2ก็คือ ถือกระเป๋าไปนะครับมีสำแดงของไหมนะครับ declare ของไหมก็คือแบบเอาของแบบที่ผิดกฎหมายมาหรือเปล่าหรือว่าแบบพวกอาหาร สดอาหารอะไรที่แบบผ่านมาจากประเทศตัวเองแต่ว่าเขาไม่เอาเข้าหรือเปล่าเนี่ยก็สำแดงของซะแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรก็ผ่านไปชิวๆครับแล้วก็กรอกเอกสารเหมือนเดิมก็คือเอา QR code เนี่ยนะให้เขาดูให้เขาสแกนก็คือจบแค่นั้นเองนะครับเจอคนถามเยอะก็อาจใช้เวลาหน่อยเจอคนไม่ถามเลยก็ผ่านไปประมาณนั้นนี่แหละก็คือ ญี่ปุ่นคร่าวๆง่ายๆนะครับจริงๆหลายคนก็เคยมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแหละผมว่าแต่คนไม่เคยมาเที่ยวเนี่ยก็คือมันฟรีวีซ่ามันสบายไงมันอยู่ได้ประมาณ 14-15 วันประมาณนี้นะครับช่วงนี้อากาศก็ อากาศอยู่ที่ประมาณ10 19นะครับ14 องศาโดยประมาณเมื่อวานผมเช็คอ่ะ19แต่ว่า feel like ตอนเนี้ยที่ผมลงจากรถมาแล้วฝนมันตกไงฝนมันปรอยๆแต่ว่าลมมันแรงมากคิดว่าน่าจะประมาณ15 องศาประมาณนี้แหละนะครับแต่ถามว่าใส่เสื้อเนี่ยเสื้อยืดอะไรเงี้ยชิวๆได้ไหมได้ไม่มีปัญหานะครับก็คือเดินสบายเลยสำหรับคนขี้ร้อนนะแต่ถ้าคนขี้หนาวหน่อยก็อาจจะเป็นเสื้อกันหนาวปกติไม่ต้องแบบ Heattech อะไรมากมายตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่แล้วก็อากาศเริ่มเย็นลงแล้วในช่วงเดือนอันนี้เดือนอะไรเดือน9ประมาณนั้นเดือน9เดือนกันยาจะขึ้นตุลา มันจะหนาวลงเรื่อยๆอีกก็จะไปบรรจบอยู่ตรงที่มกรากุมภา อันนั้นคือแบบเข้าขั้นหิมะตกแล้วในโซนเหนือๆของเขาหน่อยประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวผมออกไปกินข้าวนะ นัดเขาไว้อีก12นาทีฮะทุ่มครึ่งนะของเวลาญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวไปเจอกันว่าเดินแถวๆนี้มีอะไร น่าดูน่าชมกันบ้างสำหรับวันแรกก็คือเดินทางมาพัก กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้ไปลุยงาน Tokyo Game Show กันเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวครับ สวัสดีครับก็ออกมากินข้าวนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ กินข้าวไปแล้วก็รอตอนนี้รอฮะ รอไฟแดงครับคุณสังเกตเห็นไหมว่า ผมเจอเซเว่นแล้ว ผมรอดตายแล้ว ทุกอย่างร้านสะดวกซื้อให้ผมอาจจะพูดไม่ชัดในบางประโยคนะต้องขออภัยด้วยไปไฟเขียวแล้ว เวลาอันนี้ต้องเอากล้องลงนะครับไปติดหน้าคนอื่นเดี๋ยวจะซวยนะครับ ที่นี่เขาค่อนข้างเคร่งนะ โดยเฉพาะ ถ้าจะเป็นพวกแบบเด็กมัธยมอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับ เขาฟ้องมานี่คืองามไส้เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูคือเนี่ยฮะ เซเว่นครับผมตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวเดินไปตรงเซเว่นก่อน
แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีเซเว่นอีกทีนึง นี่ตรงนี้ก็ด้านหน้าก็คือลอสันนะ มันเป็นอะไรที่ Amazing มากมันก็เหมือนเดิมครับป่าล้อมเมืองนะก็คือ มีเยอะก็แล้วแต่ผู้ใช้บริการครับแน่นหนาก็เปิดอัดกันไปนะฮะตามสูตรตาม step อยู่แล้วและหลายอย่างก็คือรถไฟฟ้าเยอะครับช่วงนี้ เขาจะเลี้ยวเข้าครับ ต้องขออภัยด้วยฮะขออภัยด้วย นะครับผมอันนี้ก็ เป็นทางด้านของฝั่งที่ฝากท้องกันแล้วครับถ้าคุณหนาวถ้าคุณแบบเขาเรียกว่าอะไร มีความต้องการความอบอุ่นเนี่ยฮะไม่ใช่ไปกอดใครมัวนะ ลอสันครับผม ลอสันจะมีโอเด้งเสมอครับ โอเด้งย่างนี่คือที่เด็ด นี่คืออันดับหนึ่งเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปซื้อของด้านในก่อนเขาห้ามถ่าย รูปนะฮะถ่ายวิดีโออยู่ในลอสันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน part หน้าว่าผมซื้ออะไรมากินนะฝากท้องกันก่อน
A few moments later.
คือเมื่อกี้เข้าไปในลอสันครับไม่มีอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันเพราะของน่ากินมันเยอะมากไง แล้วก็ด้านในมันถ่ายไม่ได้เพราะว่าเขาตามกฎเนาะก็คือเขาห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยนะครับ เดินไปนะครับแต่จริงๆคือเดี๋ยวผมให้ดูนะตรงนี้ เห็นปะย่านของกินแบบเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นราเมนโอนิกิริข้าวปั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเดิมครับเซเว่นด้านบนเป็นฟิตเนสว่ะใช่ไหม แล้วก็ตรงนู้นครับ เป็นทางด้านตัวของฝั่งเซเว่นหมดเลยครับ เป็นประมาณนี้ครับนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบก่อนฮะขึ้นไปตรงสถานีรถไฟฟ้านะครับ ไปผมก็เดินไป มันก็จะเป็นทางด้านฝั่ง ชั่วโมงเร่งด่วนนะเราก็พยายามต้องชิดซ้ายไว้ฮะ ถ้าเราทำคอนเทนต์หรือว่า เราครุ่นคิดหรือว่าเรานั่งค้น Google อยู่ว่าจะไปสถานีไหนเงี้ยพยายาม หลบๆไว้หน่อยนะสำหรับที่นี่ นะครับที่นี่ต้องบอกว่า เมืองหลวงนะโตเกียวเนี่ยเขาก็จะมีนิยามบอกว่าชั่วโมงเร่งด่วนครับถ้าชนกันไม่ต้องขอโทษครับก็คือเป็นเรื่องปกติชนนี่หมายถึงว่าไม่ได้ตั้งใจชนนะคือประมาณว่าอุบัติเหตุเนี้ยชนเข้าไปนะก็คือแบบรีบอะรีบไปรีบผ่านชนเนี้ยก็หันมาแบบอาจจะมีขอโทษบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็คือบางทีมันรีบไงก็เลยคือต้องผ่านไปเลย เดี๋ยวรอดูครับเขาว่าจะไปยังไงต่อตอนนี้ก็จะเป็นสถานีที่ผมอยู่ในสถานีอะไรไม่รู้ว่ะและตอนนี้บัตรรถไฟฟ้าเนี่ยมันแยกกัน 3-4 บัตรแล้วด้วยคือไม่ได้มาญี่ปุ่นมาประมาณ3 ปีมั้ง4 ปี แพทมันถูกอัพไปแล้วฮะบริษัทมันแยกกันสงสัยมาดูงานที่ไทยนะ อันนี้ขอยืมคำพูดของพี่โปจิไว้หน่อยครับ โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะกินอะไรในสถานีนะก็เดี๋ยวมาอัปเดตทีโอ้ยหอบเมื่อกี้เดินขึ้นบันไดโอเคเดี๋ยวว่ากันนะสวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็น personal ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วเราก็ใส่เราส่องเฉยๆนะ แต่จะไม่ให้ดูปีเกิดนะอันนี้เป็นชื่ออันนี้ก็คือเป็นการซื้อเหมือนพาร์ทเหมาฮะ
ใส่ไว้แค่นี้ครับก็
แต่ความ โหดคือที่ผมบอกนะ
พ่อแม่
เนี่ย บริษัทมันแยกกันแล้วนะครับ
ใส่
ก็ต้องดูว่าจะไปซื้อเหมาไหนเติมเงินไว้ยังไงก็ได้ครับก็เป็น
คนเล็กต้องปีก่อนใช่ปะ
เนี่ย สองอย่างนะครับแล้วก็คุณดู ตารางในตำนานนะอันนี้ผมว่ายังไม่ตำนานเท่าไหร่เพราะว่ามีโตเกียวที่ยุ่งเหยิงกว่านี้อยู่อันนี้ยังคืออันนี้ระดับผมว่าน่าจะ easy con medium มันมี easy กว่านี้แต่ว่า very hard หรือ insane นี่คือต้องไปโตเกียวเลย แต่ถามว่าถ้าคนนั่งบ่อยๆเนี่ย จะงงไหมผมว่าไม่งงเพราะว่ามันดูง่ายเพราะว่ามันเหมือนกำหนดเส้นทางไอ้ช่องการเดินสีนั้นสีนี้แล้วก็ทุกวันนี้แอปพลิเคชันมันมีบอกหมดแล้ว ก็คือกด search ว่าจะไปตรงนี้มันจะบอก route หมดว่าเวลาไหนอะไรเท่าไหร่ แต่มันมีแอปหนึ่งแอปในตำนานผมจำชื่อไม่ได้ คือตอนนี้เขาไม่ต่อสัญญาแล้ว ไม่งั้นแอปนั้นนะคือเป็นแอปเทพในตำนานเลยนั่นแหละมันก็เลยแบบ ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าตอนมาเที่ยวผมใช้แอปนั้นตลอดคือไปต่างจังหวัดอะไรไม่มีหลงไม่มีตก เขาเรียกว่าไม่ตกรถไฟแน่นอน เพราะว่ารถไฟของทางด้านฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างตรงเวลานะตรงเวลาแล้วก็ คือกะเวลาได้เวลาไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดคือแบบไปแบบเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยมันค่อนข้างกำหนดเวลาได้สบายๆเลยฮะก็คือใครวางแผนได้แบบ fix ได้หรือว่า flex ได้ยืดหยุ่นได้เนี่ยก็คือแนะนำนะครับวางแผนให้ดีนะฮะเพราะแอปนั้นมันไม่อยู่แล้ว แต่ว่าแอปอื่นผมว่าก็โอเคเดาได้คร่าวๆครับมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่ได้แย่แต่อย่างใดครับ ตอนนี้ผมแบบถ่าย vlog ผมเขินมากนะเวลาผมมันยืนพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนเขาเดินผ่านเขาทำงานอะไรเงี้ยก็ ค่อนข้างที่จะแบบเขามองอ่ะ มองมองยมๆเลยไอ้เนี่ยแม่งยืนพูดอะไรว่าพูดภาษาไม่ใช่ภาษาบ้านเขาเนี่ยประมาณนั้นโอเคนะข้าวเนี่ยก็ได้มาละบัตรเนี่ยนะครับมาซื้อแล้วก็ถ้าไม่ได้เดินทางเวอร์วังอะไรเนี่ยเติมไว้สัก 2,000 เยนก็สะดวกละ 4-5 วันเหลือๆครับก็ไปที่นั่นที่นี่สบายๆแต่ว่าถ้าเดินทางแบบต่อเนื่องไปลงนู่นลงนี่ลงคาเฟ่อะไรเงี้ยหรือว่าไปเที่ยวแบบรอบนอกอะไรเงี้ยอาจจะต้องแนะนำให้ซื้อพาสเหมาตะวันตกตะวันออกเนี่ยมันก็จะมีอยู่ก็คือตรงนั้นคือนั่งชินคันเซ็นอะไรสบายเลย ก็คือชินคันเซ็นแพงๆอะไรนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคเดี๋ยวว่ากันครับไปหาข้าวกินก่อน
อุ้ยหักขวาหักขวาเลี้ยวกว่าคือโชคดีโอเค
มาดู ตอนนี้จบอยู่ที่ราเมนนะครับ แต่ว่าที่โรงแรมมีราเมนฟรีแต่ว่ามันกินเสียเงิน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
จะได้ส่ง
อันนี้กินอะไรครับเนี่ย
สุเคเมงครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นข้าว
ข้าวค่ะแหวก
อันนี้ไม่รู้ค่ะ
นี่ผม
กดมา
กดไป อันนี้ของผมแบบกินพริกตีขึ้นมาเลยฮะ
เค็ม
ก็กดไปเหมือนกันนะครับตาม คือเมนูภาษาอังกฤษมันมีครับ แต่ว่า ถ้าเลือกช้ามันจะ auto ไปเป็นไอ้นี่ครับก็ดู เป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิม ซึ่งไม่เป็นไร ที่แคบนิดนึงครับ อาจจะไม่เห็นหน้านะครับ กินโชว์คร่าวๆ
มันไม่ใช่ทำแต่ว่ามันเป็นข้าว
เดี๋ยวมัน โอ้โห ดูดิ อากาศก็ค่อนข้างเย็นครับตอนนี้ และได้ยินราเมนร้อนๆนี่คือสุดยอดครับ ค่อนข้างอร่อยครับ อร่อยแบบใช้ได้เลย ให้เยอะมาก ชามนี้นี่ประมาณ 1,400 เยนครับ ถ้าเทียบค่าเงินก็ประมาณ 300 เกือบ 300 แล้วกันตีกลมๆมา300
สาม เยอะนะ300อ่ะ
ใหญ่มาก
ถือว่าเยอะมาก ถ้ากิน ที่ไทยอ่ะก็ประมาณเกือบเกือบ300นะ ถ้าแบบเพิ่มเส้นเพิ่ม
แต่ชามเล็กกว่านี้
ร้านอะไรนะที่มันดังๆอ่ะ
แต่ ใช่
เค็มๆหน่อย 500
ใช่ใช่ ถือว่ามื้อเดียวอิ่มเลยอย่างเงี้ยแหยงเส้นไปอีกวันหนึ่งอ่ะ
อืม กินเส้นหมดคือเก่งมาก
เดี๋ยวขออนุญาตซดน้ำดูนะ ปกติเขาไม่ซดกันนะ น้ำไม่ได้ถึงกับเค็มมากครับแต่ออกเผ็ดนิดนึงนะแต่พี่แกท็อปปิ้งอันนี้มาเพื่อแบบเป็นคำขู่นะ แต่เรากินเผ็ดได้กว่านั้นเนี่ย กินเสร็จก็อย่าลืมนะครับ อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยนะครับ น้ำเก๊กฮวยนะครับ นี่ฮะ
ครึ่งราคา
ยั่วกันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ขอกินข้าวก่อน ต้องบอกว่า เมื่อวานจบไม่สวยเท่าไหร่ ผมมาเจอสิ่ง Amazing อย่างหนึ่งตอนแรกผมเดินมาผมตกใจว่า เฮ้ยทำไมมันมั่วๆมันเหมือน mosh pit วะแต่จริงๆมันไม่ใช่ mosh pit เว้ยผมดูผมจะให้ดูแต่ยังไม่ได้เข้างานนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
Let's say we are representative of the Thailand company.
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ POE สัมผัสแบบคร่าวๆ
โหเรียกว่าแบบว่า
พี่แบงค์บอกตั้งแต่แรกผมบอกว่าผมไม่กินม้าผมชอบม้าพี่แบงค์อะม้ากินเนื้อเดี๋ยวเจอกูกินเนื้อม้าแบงค์คอกก็แทบเหี้ยอะไรไม่รู้พี่